จังหวะนี้คูโบได้บอลหลอกไปหนึ่งทีไปแล้วหลุดไปแล้วเข้าซ้ายของโค้งมุมแคบนิ่มๆมาอีกหนึ่งจังหวะมุมแคบอีกแล้วปั่นโค้งๆมาอีกหนึ่งจังหวะคุโบได้หลบไปหนึ่งหลบไปสองเข้าซ้ายแล้วปั่นโค้งๆโอ้โหติดได้ไง มาอีกหนึ่งจังหวะแตะเข้าซ้ายนิ่มๆ
ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนยิงมุมแคบที่แคบมากๆนะทุกคนนะสมมุติว่าเราเลี้ยงตัดเข้าไปแล้วว่ามุมมันเหลือแคบนิดเดียวนะหนึ่งหนึ่งกับผู้รักษาประตูแล้วควรยิงยังไงนะมุมแคบนะ ก็จะมาสอนในคลิปนี้เลยนะ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับว่าทำยังไงก็อย่างเช่นจังหวะนี้ผมหลบไปหนึ่ง ก็ตัดเข้ามาสมมติเราอยู่ระยะนี้ใช่ไหมให้เรากดยิงลากลงแล้วก็ให้เฉียงอนาล็อกขึ้นไปตรงๆแบบนี้เฉียงออกซ้ายนิดนึงนะมันก็จะโค้งๆแบบนี้เลยนะแต่ถ้าเราหัน หันอนาล็อกใส่ผู้รักษาประตูมันจะอาจจะติดได้นะดูอย่างเช่นจังหวะนี้นะเห็นไหม หันขึ้นตรงๆแล้วก็กดปั่นเลื่อนลงนะมันก็จะได้เข้าแบบพอดีเลยห้ามหันใส่ผู้รักษาประตูนะอนาล็อกนะให้เราหันเฉียงออกซ้ายนิดนึงนะมันก็จะได้เข้าแบบนั้นเลยแต่บางจังหวะมันก็อาจจะติดแบบนี้ด้วยนะเห็นไหมมันจะผ่านผู้รักษาประตูนะแต่ว่าบางทีมันอาจมีคนซ้อนนะแต่ว่านานๆทีอาจจะมีนะ ก็ประมาณนี้เลยนะปั่นแคบๆนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ